วันนี้สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม map Bigfoot นะครับ ครับกดเพื่อข้าม มาเลยมาเลยนะครับ เริ่มแรกเราก็อยู่ในบ้านแห่งหนึ่ง เริ่มแรกตอนเช้าผมมาก็จะไปหาวางปืนนิดหน่อยนะ ไม่ใช่ดิวางกล้องพูดผิดไม่ได้เลย เอาเนื้อไปสัก6 อัน เอาละอัน3 อันดีกว่า 1 2 3โอเค เริ่มแรกมามีโดน ปืนก๊อก ปืนก๊อก เอาละเอากระสุนไปหมดเลย ซึ่งมันได้ใช้ ยามเช้ามาก็ไม่มีอะไรบ้าง มีแค่สัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่ชื่อว่าบิ๊กฟุต เป็นสัตว์ที่อันตรายอย่างมาก นี่เอาของไปให้หมดเลยครับ มายามเช้าผมไปวางของก่อน ไปวางกล้องไว้6 อัน ผมจะไม่ไปไหนไกลๆหรอก ผมส่วนมากผมจะไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยเอา เริ่มแรกวางกล้องไว้ตรงนี้ โอเค ยามเช้าไม่มีอะไรนะ ไม่มีฟูใช่ไหม รีบเข้าบ้านดีกว่า เห็นแล้วเสียว วางไปทีละ2กล้อง เฮ้ยวางกล้องไว้ตรงนี้บ้างดีกว่าผมอยากเจอผี เฮ้ยอยากเห็นบิ๊กฟุตตอนกินว่ะ โอ้ยติด ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายหนึ่ง แอบดูบิ๊กฟุตนิดนึงดีกว่า มาดูกันว่าบิ๊กฟุตจะกินไหม เพลงนี้แปลว่าเป็นบิ๊กฟุต เริ่มแรกเราก็มาวางกล้องกันก่อนนะครับ ในเซิร์ฟเพลง เพลงเซิร์ฟนี่หว่า safe zone หาด้วย โอเค โอ้จะมืดแล้ว จะมืดแล้ว โอเค เอาละมาดูกล้อง ขออนุญาตเล่นรอบต่อไปดูนะ นะครับ ดูดิใช้ปืนได้ไหม อ๋อแปลว่าเราปิด เวลามี เสียงเพลงนี่เราจะปิดเกมนะ มันก็จะปิดเกมของเราเลย เดี๋ยวรอตอนเกมสุดท้ายนะครับ ตอนนี้มันกำลังมาครับ ตอนนี้มันกำลังมาเราเริ่ม เราต้องทำกันทำมันกันแล้ว ไม่มีเกมไม่มี ไม่มาครับโอเค ผมลืมเปิดเสียงได้ฟังเสียงรอบเมื่อกี้ผมไม่ลืมเสียงรอบนะ แล้วผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ มันมาครับ ร้องโคตรดังเลยครับได้ยินเสียงมาแล้วใช่ไหมครับ ร้องโคตรดัง มันยังไม่ไปเลยครับ <laughs> หยิบตัวไปเป็นมาครับ เอ๊ะเวลาผมอยู่นี่นะมันจะดักผม เอาเลยครับ เตรียมตัวถือปืนได้เลย อ๋อติดบั๊กมันติดบั๊ก วันนี้ติดบั๊กติดบั๊ก ผมไปวีตาทุกคน ตอนนี้ผมขี้อยู่เลย มันดักผมไม่อยู่เลยตอนนี้ เฮ้ยมันเห็นกล้องผมว่ะ มันผมถ่ายกล้องอยู่มันหันมาเฮ้ยมึงมันหา เรียบร้อยดูกับดักผม อะไรกันวะเนี่ยดูกับดักก็ไม่บอก อันแน่มาไม่หยุดอะดิ เออสองนิดหน่อย ทำไงดีครับทุกคน อ๋อเสียงคำราม teleport ทุกคนดูบักบิ๊กฟุตมันขึ้นรถผมเลย ไปไหม เฮ้ยเหมือนมันจะเข้ามาแล้ว มันไปแล้ว ยัง หันไปทางนั้น หันไปทางนั้นมันจะไปทางนู้นเลยถ้าเราหันไปทางนั้นเล็งไปทางนั้น เห็นไหม เนี่ยมันจะไปทางนี้ ไปทางนี้ เอาละครับ วันนี้สำหรับแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยววันหน้าค่อยมาดูต่อ เฮ้ย เดี๋ยววัน 2ค่อยมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลงวันที่ 11 ไม่ วันที่ 25 วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ถ้าไม่พลาดคลิปนี้ นี่ ไม่ใช่ เอาละครับ ไปแล้วนะครับ ไป ผมไม่รู้จะพูดอะไร ผมขอปิดคลิปแค่นี้แหละครับ ไป